สวัสดีครับ วันนี้ Toonztoyz นะครับ มาเป็นเฉพาะกิจนะครับ นี่นะครับ นี่ วันนี้มีสองแพ็คนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกันนะครับ ว่าจะได้อะไรมั่งนะครับ ไปดูกันนะครับ Oreo X Pokemon นะครับ อ่า ฟืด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  ครับ อ่า แพ็กเกจนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ นี่แพ็กเกจแบบนี้ นะครับ แกะกันนะครับ ครับ ฟืด อ่า เป็นนี้ อืมครับ ต้องพยายามไม่ให้แตกนะครับ ไม่ให้แตก ต้องลุ้นว่าไม่ให้แตกนะครับ แล้วก็ได้ อ่า ตรงนี้นะครับ สนุกตรงนี้แหละ สนุกตรงไม่ให้มันแตกนี่แหละ โอ้ บินนะครับ อะไรอ่ะ ได้ปิกาจูนะครับ ปิกาจู แป๊บนึงนะ ไปต่อครับ ไปต่อ ต้องไม่ให้หักนะครับ ต้องไม่หักภารกิจนี้นะครับ ภารกิจนี้ห้ามหัก ทุกสิ่งทุกอย่างห้ามหัก ชึบ อ่า ได้ นี่นะครับ ภารกิจนี้ช่างยากเย็นนักหนา ชึบ อันนี้ นี่ครับ แล้วก็ อ่า ฮึบ ครับ ดูกันไปเรื่อยครับ อ่า แล้วก็ได้ ตัวอะไรวะ นี่นะครับ ไปครับ ไปครับ ภารกิจเราอีกยาวไกล ห้ามหัก โอ๊ช สามารถได้ซ้ำๆนะครับ ได้ซ้ำๆ ครับ นี่ จะได้ ครับ นี่ วันนี้เราจัดมาสองกล่องนะครับ เราจะมาลอง test ระบบ test ระบบดูก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ อ่า แล้วก็ได้ โรเลตนะครับ แล้วก็ได้ โคกี้นะครับ โคกี้ แล้วก็ได้โคกี้ ไปครับ ไปต่อนะครับ ไปกันเรื่อยๆ ไปกันยาวๆนะครับ อ่า ได้ ปิ๊บปิ๊บนะครับ ปิ๊บปิ๊บนี่ ฮึบ ได้ปิกาจูนะครับ ปิกาจูออกยากเหมือนกันนะ ปิกาจูออกยากเหมือนกัน นะครับ อ่า ได้ปิกาจูอีกแล้ว บอกว่าออกยากออกมาสองตัวเลยทีนี้ เราจะมาดูการ์ดว่าเราได้การ์ดอะไรนะครับ เอ้ย เราได้การ์ด นะฮะ แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวผมดูการ์ดก่อน เกิด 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 อ่า ได้การ์ดตัวนี้ การ์ดทองครับ โอเค พักร่างกายไปก่อน ดูซิ ว่าเราจะได้ อะไร ครับ ฮึบ อ่า แล้วก็ได้ ชามันเดอร์นะครับ ชามันเดอร์ ชามันเดอร์ที่จะไปเป็น อะไรอะ จะเป็นมังกรอ่ะ อ่า แล้วก็ ไปต่อครับ ไปต่อ ฮึบ สามนะครับ สาม อ๋อ ก็ได้ ซ้ำนะครับ ซ้ำ ซ้ำเหมือนเมื่อกี้เลย โอเค เราจะไปดูบล็อก ช็อกโกแลตนะครับอืม แซน ไว้ตรงนี้นะ ผมก็จำไม่ได้นะครับจำชื่อจำอะไรไม่ได้หมดนะครับ แค่เอามาแกะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง ใช่ไหม ตัว มากับตัวนี่เลยตัวที่ว่าเราได้การ์ดมาเลย เชฟเชฟอ่าอันนี้อะไรเนี่ย นี่โอเค บล็อกนี้นะครับ บล็อกนี้เราก็ ผลประกอบการอันนี้ แล้วก็ประมาณนี้ ครับอ่าโอเค มันก็จะมีทั้งฝั่ง น้องๆตัวน้องที่ว่าแตกนะครับแล้วก็ฝั่งโอริโอที่ว่าแตกนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับของขนมคุกกี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อบล็อกสองครับ อีก อี พี หนึ่งนะครับ